สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้เรากันในเกม Mega Monster นะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิว Origin Mew กันนะครับ ก็อย่าไปติดตามได้คลิปนี้เลยครับ ก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะ โอเค ก็น้องๆขอกันมานะครับว่าให้รีวิว Origin Mew หน่อย ซึ่งเกมเนี้ยผมเพิ่งจะรีวิวโปเกมอนเป็นครั้งแรกนะฮะ ปกติผมจะไม่ค่อยรีวิวโปเกมอนนะครับ เพราะมันเยอะจริงๆ แต่วันนี้ขอสักหน่อยนึงมันเป็นตัวพิเศษมากๆนะครับ ก็สำหรับอ่า Origin Mew นะ ก็มีสุ่มในกาชาการันตีเทพนะครับ ผมก็จัดมาแล้วแหละ ก็โหเอาเรื่องเหมือนกัน เก่งมากตัวนี้ใช้ได้เลย ก็สำหรับ Origin Mew นะครับ ก็เป็นโปเกมอนนะครับ ประเภท Support นะครับ ก็มีทั้ง Support นะครับ เพื่อน ซี ซี แล้วก็ตัวหนายืนแท้งได้ด้วยนะครับผม ก็สำหรับ damage ก็จะไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่นะครับ แต่พวก ซี ซี พวก skill ช่วยเหลือเพื่อนๆเนี่ยคือแบบจัดเต็มแล้วก็ skill เนี่ยค่อนข้างป่วนด้วยนะครับผม อ่ะโอเค ก็มิวนะครับเป็นโปเกมอนพลังจิตนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดอื่นๆเนี่ยผมจะพูดให้ฟังนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยผมจะพูด skill ก่อนละกันนะอย่าแปล skill ก่อนนะครับ มีน้องๆขอมาเรื่องการแปล skill นะครับ โอเค ก็จริงๆ skill บางอันเนี่ยมันก็ถูกแปลเรียบร้อยแหละนะครับผมเนาะ อ่ะโอเค เรามาดูกันที่ skill ก่อนนะครับ เริ่มต้นนะฮะ skill แรกนะครับเป็น Phantom Ray นะฮะสำหรับ Phantom Ray ก็จะเป็นอ่าทำ damage นะครับ ประเภทเดี่ยวนะคือทำ damage ตัวเดียวนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็จะเพิ่มความเร็วนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ลด damage ที่ได้รับลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง รอบ ก็เป็นอ่า damage พื้นฐานปกติ แล้วก็มี ซี ซี เรื่องเพิ่มความเร็วนะครับ แล้วก็ลด damage ที่เราได้รับลง สอง รอบนะฮะ skill สองนะครับเป็น Mental Shock นะครับผม ก็เป็น skill โจมตีเป้าหมายเดี่ยวเหมือนกันนะครับ skill ก็ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ skill นี้นะครับหลักๆเลยก็คือมันจะสุ่มเพื่อนนะครับที่มี เอช พี นะครับมากที่สุดนะฮะหายตัวได้นะครับผม บางทีบางศัพท์มันก็จะแปลแบบแปลกๆนิดนึง มันเหมือนเรา มันเหมือนก๊อปภาษาอังกฤษแล้วก็ไปแปลใน Google นะครับผม skill สาม Ultimate นะครับ Genetic Modification นะครับสำหรับ skill นี้ก็อ่า Origin Mew จะโจมตีเป้าหมายเป็นแบบกลุ่มนะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อันนี้นะครับจะสุ่มนะฮะทำให้ฝั่งตรงข้ามนะครับ เป้าหมายฝั่งตรงข้ามเนี่ยกลายเป็นไข่นะครับ สำหรับตัวโปเกมอนนะครับที่ถูกเสกให้เป็นไข่เนาะก็จะสูญเสียเลือดนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสอง turn นะครับ แล้วก็ สำหรับ ตัวที่เป็นไข่เนาะ นะครับผมก็ สำหรับตัวที่เป็นไข่เนี่ยถ้าเกิดว่าเราโดน โปเกมอนฝ่ายเราเนี่ยไปตีมันเนี่ยก็จะโดน damage แรงขึ้นด้วยนะครับตรงนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตรงนี้นะแล้วก็ทักษะนะครับ ultimate ตัวนี้นะครับตอนเราทำสิบเอ็ดดาวเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมนะครับกรณีเราอัพมิวเป็นสิบเอ็ดดาวเนาะมันก็จะมีเอฟเฟกต์ในส่วนของอ่ามีโอกาสนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะเพิ่มนะครับโอกาสที่จะทำให้เป้าหมายเนี่ยติดไข่ได้มากขึ้นนะครับผมแล้วก็ระยะเวลาในการเป็นไข่เนี่ยเดิมทีมันสอง turn ใช่ไหมครับมันก็จะเพิ่มเป็นสาม turn โอเคแล้วตรงนี้แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือมันจะทำการอ่าเขาเรียกนะ เชื่อมต่อเชื่อมต่อเขาเรียกนะเชื่อมต่อลิงก์อ่ะนะครับทำให้นะครับอ่าศัตรูที่อยู่รอบๆตัวที่เป็นไข่เนี่ยโดน damage ด้วยนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะโดนตัวที่เป็นไข่เนี่ยจะโดนลดเลือดทุกๆ สิบเปอร์เซ็นต์ เธอละ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพื่อนๆที่โดนสายลิงก์เนี่ยนะครับมันจะโดนทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะ ultimate ตอน สิบเอ็ด ดาวเนี่ยเถื่อนพอควรเลย ต่อมานะครับในส่วนของ Passive Skill นะฮะผม Passive Skill เนี่ยของ Origin Mew เนี่ยก็คือเมื่อ Origin Mew เนี่ยนะครับโดน damage นะครับได้รับ damage เนี่ย ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของเลือดของมันเองนะก็จะทำการเปลี่ยนร่างนะครับสองรอบนะครับซึ่งในการเปลี่ยนร่างเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนร่างเป็นเมกาฟูดินนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นอะไรอะคาซิเลีย แล้วก็ วอลบูเฟสน่าจะเป็นตัวโซนาร์เนาะ แล้วก็จะเปลี่ยนร่างเปลี่ยนฟอร์มแล้วก็สามารถที่จะใช้ skill ในส่วนของไอ้สามตัวนี้ได้นะครับผม แล้วก็นะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ดามง damage นะครับที่ได้ที่เราโจมตีใส่เป้าหมายก็ จะเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็โดน damage ที่เบาลงนะฮะ แล้วก็ passive นะครับตอนเจ็ดดาวเนาะก็จะมีเพิ่ม damage พี วี พี นะครับ เพิ่มความเสียหาย พี วี พี ของตัวเองครับลดได้สิบลดได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือโดน damage เบาลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วมันก็จะมี passive นะครับ ตอนสิบดาวด้วยก็คือ เราจะทำนะครับ damage แรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือลดห้าเพิ่มห้านะครับตอนเจ็ดดาวกับสิบดาวนะครับหลักๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับนี่ก็เป็นในส่วนของ อ่า skill นะครับของตัว Origin Mew ซึ่งค่อนข้างปั่นป่วนเลยทีเดียว เรามาดูในส่วนอื่นๆกันนะครับก็ จะมีในส่วนของ นิสัยก่อนแล้วกันนะฮะนิสัย Origin Mew เนี่ยนะครับให้สังเกต กรอบสีแดงนะฮะกรอบสีแดงเนี่ยถ้าสังเกตแล้วก็คือมันจะเน้นไปทางด้านพลังป้องกันสีเขียวเห็นไหมครับอ่าเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง เนาะพลังโจมตีเนี่ยก็จะเป็นสีแดงก็คือไม่เน้นโจมตีเนาะซึ่งผมเองเนี่ยผมได้นิสัยหน้าด้านพอดี <laughs> มันเพิ่ม Special Def นะครับผมตรงนี้ ตรงนี้ถ้าเกิดเราไม่ถูกใจก็สามารถที่จะทำการเปลี่ยน skill ตัวที่ดีกว่านี้ได้นะครับ อ่ะต่อมานะครับก็ ไปดูกันในส่วน ผูกสัมพันธ์นะครับโปเกมอนเนาะ ก็เริ่มวันที่แถวแรกครับ Super Spirit นะฮะ Super Spirit ค่ามีมิวนะฮะ Origin Mew ไคซิเลีย ฟูดินนะครับ แล้วก็โซนาโนะนะครับ ก็จะเพิ่มในส่วนของพลังโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งกายภาพและเวทนะ ส่วนคุณสมบัติที่สองเนี่ยนะครับ Cute Love นะฮะ จะมี Origin Mew โทเงปี้นะครับ แล้วก็มีไอผีตัวเนี้ยมีมีคิวนะครับ แล้วก็มีตัวไข่ แล้วก็มี อ่าฟิโอนี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเพิ่มในส่วนของ เอส พี นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันที่สามนะครับ จะเป็น Super Imitation นะครับ ก็จะเป็น Origin Mew กับ Mewtwo อันนี้จะเพิ่มพลังโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย เป็น Origin Enmon นะครับผม ตรงนี้ก็จะมี Mew Origin นะครับ มีเซเลบี จิราชี แล้วก็เมโลเอต้านะครับ ก็จะโดน อ่า damage เบาลง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะเป็นในส่วนของการผูกสัมพันธ์โปเกมอน ถ้าเกิดว่าเรามีโปเกมอน ตามรูปภาพนี้เลยนะครับ มันก็ได้ stat ตามนั้น อย่างผมก็ยังไม่ครบนะ อย่างช่องแรกในขาดโซนาโนะ ถ้าได้โซนาโนะก็จะมีพลังโจมตีเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับ ในส่วนของอ่า อุปกรณ์เนาะสำหรับอุปกรณ์เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงนี้ นี่ครับสำหรับอาอาวุธสุดยอดของ Origin Mew เขาก็คืออุปกรณ์ชิ้นนี้ครับที่เป็น ยีนคัสเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็ จะได้ค่าพลัง stat พื้นฐานตามรูปเลยเนาะแล้วก็จะมีถ้าเกิดโปเกมอนเราสวมใส่อยู่นะก็จะมีในส่วนของการเพิ่มนะครับ เอส พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Speed สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตรงนี้เนาะ ก็เป็นอาวุธเฉพาะ แต่ถ้าเกิดว่าเรา ไม่ได้มีอาวุธเฉพาะนะครับ ถามว่าเราใส่อุปกรณ์ชิ้นไหนนะครับ ทดแทนได้บ้างนะครับ ก็จะมีตัวเนี้ย ตัว ตัว Apple เนาะ Leaf over Apple นะครับ แล้วก็จะมีอีกนะครับ ก็จะมีมงกุฎตัวนี้นะครับ ใส่แทนได้นะ แล้วก็จะมีในส่วนของ ที่เป็นสเก็ตนะครับ ตัวล้อสเก็ตนะ กับตัวรีโมทนะครับ ไอ้ล้อสเก็ตกับรีโมทนั่นจะเป็น อุปกรณ์ พื้นสีทองนะฮะ ส่วนสีม่วงก็จะเป็น Apple กับมงกุฎนะครับ ก็สามารถที่จะใส่แทนกันได้ ต่อมานะครับ เราไปดู กันในส่วนอื่น ของ Origin Mew กันบ้างนะฮะ ในส่วนของชิปนะครับผมก็ ให้ใส่เซตนะครับ Tortoise Shell นะครับผม สองชิ้นนะ ใส่เป็น สองชิ้นก็ได้นะครับ Tortoise Shell นะฮะ แล้วก็สำหรับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ มันก็จะเพิ่มในส่วนของค่า เอส พี พลังโจมตี แต่ว่า passive นะครับของตัวชิปนะครับ มันจะเป็นเรื่องอการเพิ่มนะครับ อัตราการทำลายบล็อกนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราใส่ สองชิ้นเนี่ย มันจะได้ เอส พี ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราเลือกใส่ สี่ ชิ้นเนี่ยนะครับ ก็ จะมีนะครับโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูความเสียหาย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ส่วนชิปนะครับอีกคู่หนึ่งที่ผมใส่เนี่ยนะครับแนะนำก็จะเป็นในส่วนของ Snake Soul นะครับสองชิ้น Snake Soul เนี่ยนะครับพื้นฐานเลยก็เพิ่ม เอส พี แล้วก็เพิ่มอัตราบล็อกนะครับผมตรงนี้ถ้าใส่สองชิ้นก็เพิ่มอ่าเพิ่ม เอส พี สี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนาะแล้วก็เซตที่สามเนี่ย ใส่เป็นอ่า Flash Shield นะครับผมก็จะเพิ่มในส่วน เอส พี นะครับแล้วก็พลังโจมตีแล้วก็อัตราการทำลายบล็อกนะฮะถ้าใส่สองชิ้นนะครับก็จะเพิ่มเลือด สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับสุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใส่อุปกรณ์ชิ้นไหนมันก็จะมีทั้งระดับสีเขียวสีฟ้านะครับ สูงสุดก็จะเป็นพวกอ่าที่เป็นสีทองนะครับมันจะได้อัตราพลังมากกว่านี้แต่ว่าพื้นฐานของพลังเนี่ยจะได้ประมาณนี้หลักๆผมก็จะให้แนะนำให้ใส่ประมาณ อ่า ตัวชิปเนี่ยสามแบบนะครับ ที่ผมบอกไปนะครับแล้วก็สามารถหาชิปแล้วก็ชิปเนี่ยสามารถที่จะทำการอัปเกรดได้ คือปกติเนี่ยอ่าเอฟเฟกของมันเนี่ยนะครับมันจะมีสองกับสี่คือเราใส่ชิปได้ทั้งหมดหกชิ้นใช่ไหมครับเราจะใส่สี่ก็ได้นะครับที่มันเหมือนกันอ่ะสี่ชิ้นกับเหมือนกันสองชิ้นก็เป็นสี่ สองหรือเราจะใส่แบบสอง สอง สอง ที่ไม่มีสามประเภทก็ได้นะครับเราก็เลือกเอานะครับแล้วก็ในส่วนของ Rune Stone นะครับสำหรับ Rune Stone เนี่ยนะฮะ ก็จะมีอ่า rune คิงคองนะครับ rune คิงคองนี่ก็จะมีอ่าพื้นฐานเลยก็คืออ่าไอตรงข้างบนเนี่ยมันเป็น stat พื้นฐานเนาะใต้เส้นประเนี่ยมันคือ อ่า passive ของตัว rune นะฮะด้านบนผมไม่พูดถึงแล้วกันก็ดูตาม stat ที่มันได้รับแล้วกันมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราได้สีไหนแล้วก็ตีบวกเท่าไหร่นะครับแต่ว่า passive ข้างล่างเนี่ยค่อนข้างสำคัญสำหรับอ่า rune คิงคองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องอ่าลดความเสียหาย พี วี พี นะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดใส่สามชิ้นนะครับ ถ้าใส่หกชิ้นเนี่ยก็จะเพิ่มอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ก็จะมี rune คิงคองหนึ่งอันที่แนะนำนะครับ แล้วก็จะมีพวก rune Punch นะครับ rune Punch เพิ่มพลังโจมตีนะฮะ แล้วก็ rune Defense นะครับ rune Defense ก็คืออัตราบล็อกจะบวกขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมก็จะใส่แบบสามชิ้นนะครับมี Punch นะครับมี Defense มีคิงคองนะครับใส่ประมาณนี้ครับคือเพิ่มในส่วนของ damage แล้วก็จะมีเรื่องการบล็อกนะครับแล้วก็เพิ่มในส่วนของอัตราการโดน damage เบาลงอะไรเงี้ยนะครับผมตรงนี้ก็ใส่ได้แล้วก็ตีบวกเอาพยายามใส่นะครับเป็นสามกับหกนะครับหรือเป็นสาม สาม สามก็ได้ ในนี้มันจะใส่ได้กี่ชิ้นหนึ่ง สอง สาม ทั้งหมดเก้าชิ้นเนาะมันจะใส่เป็นสาม สาม สามหรือสาม หกแล้วแต่เราจะใส่นะครับตรงนี้ นะตอนนี้ก็ผมก็ได้ทำการอัปเกรดมาแล้วนะครับก็ได้มาประมาณ แปดเก้าหมื่นนะครับก็ใช้ตามของที่เรามีนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปบู๊กันนะฮะตรงนี้ ก็จะผมจะเอา item อะไรมาใส่ก่อนชั่วคราวก่อนอันนี้จะเป็น item เพิ่มใส่เพิ่มเลือดไปก่อน อ่ะโอเคได้ประมาณ แปดหมื่นหกพัน เดี๋ยวเราไปลองต่อสู้กันดูเนาะ ไปลอง challenge ดูนะครับ ก็เป็นการรีวิวคร่าวๆแล้วกันปกติผมไม่ค่อยได้รีวิวโปเกมอนเอา มันใช้ skill ไปแล้ว อ๋อใช่ จะอธิบายเรื่องหนึ่งครับก็คือ อ่ะมันอัตโนมัติอยู่นะ คือปกติเราสังเกตไหมครับว่า Origin Mew น่ะมาถึงมันก็จะมีในส่วนของ อ่าเขาเรียกว่านะ กรอบลูกแก้วนะครับจะเป็นฟองอากาศนะครับ ที่เป็นฟองน้ำรอบตัวนี้มันจะไว้เพิ่ม speed แล้วก็ต้านทานนะครับ ให้โดน damage เบาลงเนาะ อ่ะเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนร่างแล้วนะครับเนี่ยก็จะมี skill แรกนะครับ Phantom Phantom Ray นะครับ ก็เป็นตี skill เดี่ยว ตีเสร็จก็จะได้ในส่วนของ speed อ่ามีเปลี่ยนมีเปลี่ยนฟอร์มด้วย ถ้า Origin Mew เนี่ยโดน damage สะสมเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเปลี่ยนฟอร์มนะครับ เป็นแบบสุ่มตามสถานการณ์นะครับ skill สองนะครับเป็น Mental Shock นะครับ skill นี้ก็จะมีผลก็ต่อเมื่อมีเพื่อนในทีมเนาะมันจะสุ่มเพื่อนในทีมที่มีเลือด เอช พี สูงสุดหายตัวได้นะครับผม อ่าโอเค นี่เปลี่ยนร่างครับ โอ้เป็นฟรีเซอร์ด้วยนะครับ มันสามารถใช้ skill ของตัวที่มันเปลี่ยนร่างได้เลยนะครับ อันนี้มันจะเปลี่ยนแบบสุ่มนะฮะ ตามสถานการณ์ อ่าดู ultimate กัน ultimate นี้ค่อนข้างแรงนะครับ ให้ดูอีกรอบหนึ่งอย่าไปดูตอนที่มันอยู่กับเพื่อนดีกว่า นี่ อืม เนี่ยกลายเป็นไข่ ศัตรูกลายเป็นไข่นะครับ อ๋อลืมบอกไปศัตรูที่กลายเป็นไข่เนี่ยนะครับ มันจะโจมตีแบบพุ่งชนได้แค่อย่างเดียวนะ ก็น่าสงสารเลยสอง turn แต่ถ้าสิบเอ็ดดาวจะได้สาม turn โอเคเนาะตรงนี้ ตัวที่เป็นไข่นะครับผม แล้วก็ตัวที่เป็นไข่เนี่ย จะโดนลดเลือดนะครับ หนึ่ง turn แรก หกสิบเปอร์เซ็นต์ turn สอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็คือโดนลดเลือดไปเรื่อยๆ แล้วก็ไอตัวที่เป็นไข่เนี่ยก็จะโดน damage แรงขึ้นด้วย ถ้าเกิดเพื่อนในทีมเราตี แล้วถ้าเกิดว่ามันมีเพื่อนในทีมที่ที่มันสมมุติไอ้ไข่ตัวสีเขียวเนี่ยใช่ไหมครับ มันอยู่กับเพื่อน มีเพื่อนอยู่ สี่ห้า ตัวที่อยู่ใน map เดียวกันเนี่ย มันก็จะเป็นสายลิงก์นะครับ เชื่อมต่อไปหาเพื่อนๆนะครับ แล้วเพื่อนๆในทีมมันเองเนี่ย มันก็จะโดน damage ไปด้วยนะครับ ก็คือซวยอะนะครับ ง่ายๆ อันนี้มันเหลือแค่ตัวเดียวเนาะ ก็เลยมองเห็นภาพยาก เดี๋ยวพาไปดู อ่ะ Phantom Ray อ่ะ เปลี่ยนเป็นคาซิเลีย คาซิเลียก็จะเป็นในส่วนของตัว support นะฮะ ตูม อ่ะ กลับเป็นมิวเหมือนเดิมครับ Mental Shock ตูม นี่ครับ ได้โจมตีซ้ำอีกครั้งหนึ่ง นี่เป็นมิวทูด้วยครับ อือ อ่า Genetic ครับ ไป ปั่นป่วนที่สุดนะครับ ผมบอกกันเลย สำหรับ Origin Mew คือผมชอบมากเลยตัวเนี้ย คือแบบว่าแม่ง โห ตอนแรกผมก็เล่นซับเซราบีกับเซนอาร์ตมาตลอดนะ แต่พอมาเจอมิวนี่ครูผมเปลี่ยนใจเลยนะครับ ผมก็เลยจะเอามิวเข้าทีม ไล่ไป คร่าวๆประมาณนี้ ตูม damage ที่เราทำได้หลักๆเลยก็คือจากการเปลี่ยนร่างนะเนี่ย ตูมตูมตูม อ่ะสุดท้ายแล้วนะครับ เอช พี ผมแทบจะไม่ลดเลยอ่ะอืม นี่ ตูมโอ้โห โดนนะฮะ ตูม โอเค ประมาณนี้นะฮะ อ่ะโอเคก็สำหรับการรีวิว Origin Mew ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ก็ถ้าท่านชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again.